สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงเจิมเทียนรุ่งเนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันมาฆบูชา ในการนี้ทรงพระสุรายและทรงเจิมเทียนรุ่งซึ่งทรงพระราชอุทิศถวายพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยถวายเป็นพุทธบูชาตามพระอารามหลวงต่างๆเนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันมาฆบูชาจำนวนเจ็ดพระอารามได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานครและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวลา แปดนาฬิกาหนึ่งนาทีเสด็จลงณบริเวณด้านหน้าพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้ายในเทศกาลตรุษจีนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ทรงจุดเทียนทองเทียนเงินธูปที่โต๊ะเครื่องสังเวยทรงจุดธูปหางและทรงปักที่เครื่องสังเวยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปหางแล้วทรงปักที่เครื่องสังเวย จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วทรงเผากระดาษเงินกระดาษทอง พิธีสังเวยพระป้ายคือการถวายอาหารไหว้บรรพบุรุษตามธรรมเนียมจีนมีมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชโดยพระป้ายคือสิ่งที่ชาวจีนเรียกว่าเกสินหมายถึงป้ายชื่อของบรรพบุรุษบุพการีที่ตั้งไว้สำหรับบูชาประจำบ้านโดยมีพระราชดำริว่าการแต้มป้ายเป็นธรรมเนียมของชนชาติจีนซึ่งนับถือบรรพบุรุษเป็นที่พึ่งและเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพิธีดังกล่าวโดยมีการแต้มพระป้ายพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชกับพระนามสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีและต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระป้ายไปประดิษฐานณพระราชวังบางปะอินอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับพระป้ายที่ประดิษฐานณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเป็นเทวรูปหล่อทรงเครื่องกษัตริยาธิราชพระหัตถ์ขวาทรงพระแสงขรรค์พระหัตถ์ซ้ายจีบเสมอพระอุระเหมือนพระสยามเทวาธิราชแต่พระพักตร์มีลักษณะคล้ายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชประดิษฐานในซุ้มเรือนแก้วแบบเก๋งจีนสร้างด้วยไม้จันทร์จำหลักลงรักปิดทองมีฉัตรทองห้าชั้นตั้งอยู่สองข้างและจารึกพระปรมาภิไธยเป็นอักษรจีนด้านหลังซุ้มเรือนแก้ว โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกอบพิธีสังเวยพระป้ายณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์ไปประกอบพิธีสังเวยพระป้ายณพระที่นั่งเวหาสจำรูญพระราชวังบางปะอินในช่วงเทศกาลตรุษจีนเป็นประจำทุกปี
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานเทศกาลตรุษจีนเยาวราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยารามทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธทศพลยานพระประธานพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยปูนปั้นลงรักปิดทองเรียกว่าหลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อวัดสามจีนและทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะรูปเหมือนพระวิสุทธาธิบดีอดีตเจ้าอาวาสทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยมีพระราชดำรัสคราวเสด็จพระราชดำเนินไปนมัสการพระพุทธทศพลยานว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามยิ่งนักจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาทรงติดธนบัตรที่ผ้าป่าซับระยะเพื่อนำปัจจัยไปบำรุงพระมหามณฑปทรงวางผ้าไตรถวายพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหรือพระสุโขทัยไตรมิตรเป็นพระพุทธรูปทองคำบริสุทธิ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสุโขทัยปางมารวิชัยเดิมประดิษฐานอยู่ที่วัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญมาไว้ที่วัดพระยาไกร เมื่อการก่อสร้างพระอุโบสถและพระวิหารหลังใหม่ของวัดไตรมิตรวิทยารามแล้วเสร็จจึงได้อัญเชิญขึ้นประดิษฐานระหว่างการเคลื่อนย้ายปูนที่หุ้มองค์พระกระเทาะออกมาทำให้เห็นองค์พระข้างในเป็นทองคำโอกาสนี้ทรงพระสุหร่ายทรงเจิมแผ่นทองสำหรับหล่อพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรจำลองเพื่อเชิญไปประดิษฐานภายในอุโบสถวัดวังปลาสร้อยจังหวัดนครสวรรค์ทั้งนี้ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์วัดไตรมิตรวิทยารามได้จัดกิจกรรมทำบุญปีใหม่จีนด้วย จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษาวงเวียนโอเดียนทรงเปิดงานเทศกาลตรุษจีนเยาวราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครและชาวไทยเชื้อสายจีนร่วมกันจัดขึ้นในโอกาสครบรอบ สี่สิบเก้า ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกไทยและจีนเริ่มสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นต้นมาและมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันมาโดยตลอดถือเป็นการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ที่พิเศษนำเสนอกิจกรรมแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนรวมถึงการนำเสนอเอกลักษณ์การสืบทอดวัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายจีนจากรุ่นสู่รุ่นในแหล่งท่องเที่ยวชุมชนชาวจีนในกรุงเทพมหานครที่มีความหลากหลายและน่าสนใจเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลสำคัญและกระชับความสัมพันธ์ไทยจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงทางวัฒนธรรมจากสาธารณรัฐประชาชนจีนและการแสดงจากประเทศไทยได้แก่การแสดงชุดถงเจียระบำสร้อยข้อมือจากเขตปกครองตนเองสีจ้างสาธารณรัฐประชาชนจีนการแสดงชุดสวัสดีสยามเมืองฟ้าอมรเรืองรองทั่วปัทวีจากประเทศไทยโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการแสดงเชิดมังกรทอง งานตรุษจีนเยาวราชประจำปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิดเฉลิมฉลองปีทองแห่งความรุ่งเรืองระหว่างวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณถนนเยาวราชกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นที่ตั้งของชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนเก่าแก่และมีความสำคัญของไทยนอกจากนี้มีอุโมงค์มังกรทองที่ประดับและตกแต่งอย่างอลังการพร้อมจัดการแสดง Projection Mapping ถ่ายทอดเรื่องราวแห่งความเชื่อความศรัทธาของคนไทยเชื้อสายจีนรวมถึงกิจกรรมเสริมมงคลชีวิตรับปีมังกรทองกับห้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระโพธิสัตว์อวโลติเกศวรหรือเจ้าแม่กวนอิมปางประธานพรศิลปะสมัยราชวงศ์ถังอายุกว่า เก้าร้อย ปีแกะสลักจากไม้เนื้อหอมที่อัญเชิญมาจากจีนเชื่อว่าหากได้สักการะจะหายป่วยสุขภาพแข็งแรงมูลนิธิเทียนฟ้าเป็นมูลนิธิแห่งแรกในประเทศไทยตั้งขึ้นเพื่อสงเคราะห์ผู้ยากไร้ให้ได้รับการรักษาพยาบาลทั้งแพทย์แผนจีนและแพทย์แผนปัจจุบันโดยแผนกแพทย์แผนจีนให้บริการตรวจวินิจฉัยโรคและจ่ายยาจีนโดยไม่คิดมูลค่าส่วนแผนกแพทย์แผนปัจจุบันให้บริการตรวจรักษาโดยเก็บค่ารักษาในราคาที่ประหยัดให้แก่ประชาชนทั่วไป รวมทั้งมีโครงการหน่วยไตเทียมอัจฉริยะและการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่สวนลุมพินีทุกวันอาทิตย์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการออกร้านของหน่วยงานต่างๆเช่นร้านภูฟ้านำสินค้าจากภาพวาดฝีพระหัตถ์มังกรและลายพระหัตถ์ภาษาจีนที่ได้พระราชทานพรเป็นพิเศษว่าหลงเหนียนหรูอี้หมายถึงปีมังกรให้ได้ดังประสงค์ผู้ได้รับพรพระราชทานปีนี้จะทำให้มีความสุขสมหวังความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และสมประสงค์ตามพรที่พระราชทานแก่พสกนิกรชาวไทยทุกคนนอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มมงคลมังกรสมประสงค์ที่ผสมผสานความเป็นมงคลสีทองตัวแทนของความมั่งคั่งร่ำรวยจากน้ำสับปะรดผลไม้มงคลที่เปรียบได้กับคนที่มีความรู้มีปัญญารอบด้านหูตากว้างไกล สีแดงสีแห่งโชคลาภโชคดีพูนผลผสมผสานกับโซดาซ่าที่เปรียบได้กับคนที่มีสุขภาพแข็งแรงสดใส รวมกันเป็นเมนูมงคล โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงผัดหมี่มงคลปีมังกรทองพระราชทานเป็นสิริมงคลที่บูธร้านพัดพัดมูลนิธิชัยพัฒนาวัตถุดิบของเมนูผัดหมี่มงคลปีมังกรทองที่ทรงใช้ได้แก่เส้นหมี่ซั่วแฮมกะหล่ำปลีเห็ดหอมและน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัด หมี่มงคลหรือหมี่ซั่วในภาษาจีนเรียกว่าช้างโสเมียนช้างโสแปลว่ายาวต่อเนื่องสื่อถึงอายุและเมี่ยนคือเส้นบะหมี่ผัดหมี่จึงเป็นอาหารมงคลยอดนิยมในเทศกาลสำคัญของจีนใช้เป็นอาหารไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษและยังเป็นอาหารมงคลในวันเกิดด้วยสำหรับน้ำมันที่ใช้ผัดนั้นทรงใช้น้ำมันเมล็ดคาเมเลียหรือน้ำมันเมล็ดชาตราพัดพัดของมูลนิธิชัยพัฒนาผลิตผลจากต้นชาน้ำมันที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนานำมาปลูกที่จังหวัดเชียงรายเพื่อแก้ไขปัญหาป่าเสื่อมโทรมและสร้างรายได้แก่ราษฎรรวมทั้งช่วยป้องกันการกัดเซาะพังทลายของหน้าดินบริเวณเชิงเขา น้ำมันเมล็ดคาเมเลียนี้มีกรดไขมันอิ่มตัวต่ำและมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงมีโอเมก้าครบสามชนิดทั้งโอเมก้าสามโอเมก้าหกและโอเมก้าเก้าเพิ่มไขมันดีลดไขมันไม่ดีไม่มีไขมันทรานส์ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพลดคอเลสเตอรอลลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจทำให้สามารถปรุงอาหารได้หลากหลายทั้งการผัดหรือทอดที่ต้องใช้ความร้อนสูงใช้ประกอบน้ำสลัดและยังใช้เป็นซอสหมักเนื้อสัตว์ได้อีกด้วย นอกจากนี้มีร้านจำหน่ายสินค้าจากร้านมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าร้านมูลนิธิมหาจักรีสิรินธรเพื่อคณะอักษรศาสตร์จุฬาร้านมูลนิธิรามาธิบดีร้านฝ่ายวัฒนธรรมสถานทูตจีนและนิทรรศการแสดงผลงานการแลกเปลี่ยนและความร่วมมือด้านการศึกษาไทยจีนตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนินผ่านชาวไทยเชื้อสายจีนและนักท่องเที่ยวที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเป็นขวัญกำลังใจเป็นสิริมงคลแก่ชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนตลอดมา
พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปในการสังเวยพระป้ายเนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปยังพระที่นั่งเวหาจำรูญพระราชวังบางปะอินอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการสังเวยพระป้ายเนื่องในเนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระที่นั่งเวหาจำรูญมีนามตามภาษาจีนว่าเทียนเหม่งเต้ยแปลว่าพระที่นั่งฟ้าสว่างเป็นพระที่นั่งสองชั้นศิลปะแบบจีนสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ด้วยเงินภาษีอากรที่ทำการค้ากับพ่อค้าชาวจีนเรียกว่ากรมท่าซ้ายซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปประทับในฤดูหนาวและใช้ออกว่าราชการภายในห้องกลางชั้นบนพระที่นั่งเป็นที่ประดิษฐานพระป้ายอยู่ในพระวิมานจีนทำด้วยไม้แกะสลักผูกลายมังกรชิงแก้วส่วนกระจังหน้าพระวิมานแกะสลักลายเป็นรูปกิเลนมีบานประตูไม้ฉลุลายสามารถเปิดปิดได้สามคู่คู่ที่หนึ่งภายในพระวิมานด้านซ้ายประดิษฐานพระป้ายอักษรจีนจารึกตัวทองพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชและพระนามาภิไธยสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างถวายปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม คู่ที่สองตรงกลางประดิษฐานพระพุทธรูปในการประกอบพิธีสังเวยพระป้ายและคู่ที่สามภายในพระวิมานด้านขวาประดิษฐานพระป้ายอักษรจีนจารึกตัวทองพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระนามาภิไธยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างถวายในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
สถาปัตยกรรมที่ซุ้มประตู